อืม เอาตาแต่ชวนเรียนหลง
ซึ่งเป็น เป็นปรับแอร์มันที่อยู่ตรงไหนอ่ะ
โลอยู่ตัดโล
อ๋อ
ลองหมดถึกแล้วครับ
สวิตช์มันอยู่อ๋อนี่ นี่เปิดเปิดเลยใช่ไหมนี่
ไม่ เออเออ
อ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็พี่จ๋าก็ลงสวนนะครับผมก็จีดหญ้านะครับหญ้ารกมากเลยนะครับเมื่อเมื่อวานเมื่อวันซืนสองสามวันที่แล้วก็ตัดร่องปาล์มนะครับผมตัดหญ้าร่องปาล์มนะครับ หวดใต้โคนนะครับผมแล้วก็ที่เหลือนะครับที่รกๆระหว่างอกนะครับก็ เอา ลอนยานะครับผมลอนยามาฉีดนะครับผมก่อนที่จะกลับไปทำงานนะครับก็อยากจะทำตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าอยู่ทางบ้านนะครับ อยู่ทางบ้านไม่มีใครทำนะครับผมมีแค่พี่จ๋าคนเดียวแล้วก็ภรรยาแล้วก็น้องมาตินนะครับ ก็เลย ตอนที่ว่า ยังอยู่ที่บ้านนะครับก็เลยทำเองแค่ดีกว่านะครับดีกว่าไปจ้างนะครับถ้าจ้างนี่คือ สงสัยว่าเป็น สองพัน อีกนะ เพราะว่ายานะครับยาลอนหนึ่งห้าลิตรก็ประมาณห้าร้อยสี่ลิตรประมาณนั้นแหละห้าร้อยนะครับค่าฉีดนะครับค่าฉีดลิตรละร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่พี่จ๋าก็ ลงมาฉีดเองนะครับผมตอนที่ว่ายังมีเรี่ยวแรงอยู่นะครับก็ ทำตั้งไว้ นะครับเดี๋ยวพี่จ๋าพาไปชมสวนเล็กๆน้อยๆนะครับบรรยากาศ ในทุ่งนะครับทุ่งนานะครับผม นู่นนะครับบ้านเป็นบ้านของพี่จ๋าเองนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไป เดินชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆกันนะครับผม อ่านี่นะครับทุกคนก็หญ้าจะรกสักหน่อยนะครับจะรกสักหน่อยนะครับปาล์มก็ใบเริ่มจะเขียวแล้วนะครับผมเริ่มจะเขียวแล้วนะครับอ่า ก็ทำตั้งไว้นะครับผมทุกคน ทำตั้งไว้นะครับพี่จ๋าใครที่ว่ามีที่ทางอะไรต่างๆนะครับพี่จ๋าก็แนะนำนะครับอ่าถึงแม้ว่าอ่าจะเป็นอ่าทหารนะครับแต่ถ้าตอนอ่ามีเวลาว่างนะครับเราก็อ่าต้อง ทำตั้งไว้นะครับอ่าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะครับเราอ่าได้เกษียณออกมาแล้วนะครับเราจะได้อ่ามีรายได้จากตรงนี้นะครับ จะได้มีรายได้จากตรงนี้นะครับในการ ใช้ชีวิตเลี้ยงตัวเองและครอบครัวนะครับผมก็ ทำทั้งสองด้านเลยนะครับรับใช้ชาติก็ รับใช้ไป นะครับไอ้ส่วนที่ว่า ทางบ้านนะครับก็ทำปูรากฐานตั้งไว้นะครับ ตอน ตอนแก่ๆตัวไปนะครับจะได้ไม่ลำบากนะครับไอ้ลำบากเนี่ยคือมันลำบากกันทุกคนนะครับแต่ว่า ย้ายมันถึงกับว่าหนักเกินไป นะครับก็ อุตส่าห์ทำตั้งไว้นะครับวาง วางรากฐานวางแปลนตั้งไว้ ให้กับชีวิตตัวเองนะครับเกิดวันใดวันหนึ่งนะครับเราเกษียณออกมานะครับเราจะได้มีรายได้จากตรงนี้นะครับมาเลี้ยงครอบครัว นะครับ อันนี้ก็ทุเรียนนะครับ ทุเรียนแล้วก็ สวนกล้วย นะครับกล้วยกับทุเรียนนี้พี่จ๋าก็มาถ่ายให้กับทุกคนได้ดูรอบหนึ่งแล้วนะครับที่ว่าพี่จ๋าปลูกปลูกผักนะครับใส่ผักตั้งไว้บ้างนะครับผักหลากหลายเลยนะครับเป็นไร่สวนผสมนะครับก็ลงทุเรียนบ้างกล้วยบ้างสละอินโดบ้าง มะเขือแตงกวาอะไรจำพวกนี้นะครับผมอ่าบางต้นมันก็ไม่ขึ้นทุเรียนนะครับอ่าเพราะว่าดินมันไม่ค่อยดี นะครับแต่บางต้นมันก็ มันก็สวยนะครับบางต้นก็สวย นี่นะครับก็ทุเรียนนี่ประมาณห้าปีนะครับอย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนะครับอ่าอาจจะตายกลางคันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับไม่ต้องไปคาดหวังนะครับเดี๋ยวจะเจ็บใจ อ่านี่กล้วยนะครับกล้วยนี่ได้กินแน่นอนนะครับอ่าพี่จ๋าก็อ่าไป ทำเหนียวเหนียวห่อกล้วยนะครับให้กับทุกคนได้ดูอ่ากันไปแล้วนะครับก็อ่าพี่จ๋าปลูกตั้งไว้เองนะครับกล้วยนี้นะครับอันนี้ อ่าเป็นกล้วย กล้วยไข่นะครับต้นเล็กไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับสละอินโด นะครับตะไคร้มะม่วงกระท้อนนะครับมีหมดนะครับตรงนี้พี่จ๋าเกียรติเกียรติตั้งไว้ไร่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะปลูกผักปลูกอะไรประมาณนี้ นะครับผม ที่เหลือสามไร่นะครับก็ ปลูกปาล์มนะครับ พี่จ๋าเขาซื้อมานะครับมันอยู่ติดบ้าน นะครับซื้อมา ในราคา ประมาณหกแสน หกแสนกว่าบาทนะครับตอนนี้ยังผ่อนไม่หมดเลยนะครับเอาโฉนดไปตั้งไว้ <laughs> ผ่อนเดือนเป็นหมื่นนะครับทุกคน เงินเดือนแทบไม่ได้ใช้เลย นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นอของสะสมเป็นเงินสะสมนะครับที่สะสมตั้งไว้นะครับลำบากตอนนี้นะครับจะได้สบายในภายภาคหน้านะครับผมก็โอเคนะครับ นะครับพอโอเคนะครับผมก็พาทุกคนมาชมเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็นของ น้องครับเป็นของน้องชายนะครับของน้องชายของภรรยาพี่จ๋าเองนะครับพ่อตาแกก็ทำตั้งไว้นะครับปลูกมันบ้างปลูกกล้วยมะพร้าวอ่า พืชผสมเหมือนกันนะครับผม นี่บ้านเขายังทำไม่เสร็จเลยนะครับเขาอยู่ยะลา นะครับผมก็ให้ ไปทำมาหาเงินนะครับมา มาสร้างหลักปักฐานที่นี่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับเหนื่อยทุกวันกลับมานี่นะครับออยู่นู่นก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยมากเหมือนกันอยู่นู่นนะครับทำงานไม่ได้หยุด นะครับเพื่อประเทศชาติแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อชาติบ้านเมืองพี่จ๋ายอมได้หมดนะครับผม เพื่อให้คนไทยของเราได้อยู่ดีกินดี อยู่กันปลอดภัยนะครับ ขอแค่คนไทยไม่คิดที่จะขายชาติขายแผ่นดิน ทรยศประเทศชาติตัวเองเขาพอแล้วนะครับแค่นี้ก็พี่จ๋าก็มีความสุขแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็มาถ่ายให้กับทุกคนดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ